สวัสดีหนู
เฮ้ย
เฮชะ
เอ็กซ์
มาอีกแล้ววะ
ยิงเพื่อนกูรอมึงยิงเพื่อนกูรอ มามาเจอเลยเล่นไป เดี๋ยววิ่งเก็บดิวิ่งเก็บดิ วิ่งไปเลยวิ่งเก็บดิวิ่งดิวิ่งดิ
มึงเข้ามามึงเข้ามาไอ้สัส
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
เอาให้รับเปลี่ยนเลย
มันจะเกิดอะไร
หลอนเลยหลอนเลยไอ้เหี้ย
เ
คุยละไอเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ยแตกไอเหี้ยคุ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 ย โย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 
ใช่ครับ
โย
อ่าเย่
ดี๋ยวเลยกระโดดว่า
อ่า อ่า
คนมาคนมาคนมา คนมาคนมาคนมาเหี้ยเอ้ย
ยิงก่อน
เดี๋ยวเลย
โยโย โยโยโย โยพ่อมึงดีสัตว์ <laughs> เฮ้ยมึงอย่าไปยืนตรงนั้นมึงลงมานี่
ไม่ได้ เจ็บคนต้องเปิด
เข้ามาดิ ฮัลโหล
เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะอุ้ยเจ็บไหม
เข้ามาในโพสต์เนี่ยใครอยู่ใครอยู่หน้าโพสต์เข้ามาเลย แตกไอสัตว์ แตกแตกแตกโอ้ยระเบิด เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงอย่าออกไปมึงอย่าออกไป ตรงข้ามกับตึกครับ
ครับ รอฟังระเบิดผมนะครับ
อืมซอมบี้
ในโพสต์ครับ
มาละ
อืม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 
มาหาหน่อยครับในโพสต์ครับธนาคารครับฮัลโหล
มาตรงใดครับ
มาแล้วมาแล้วสัตว์ อ้าวไอ้เหี้ยแตก
โอ้ยมึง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 
มึงเข้ามาใหม่เลยเหี้ยเดี๋ยวกูแตกฮัลโหลครับใจเย็นใจเย็นผมผมเล่นไม่เป็นผมเล่นไม่เป็น ใจเย็นครับ
ลูกระเบิด กด L มา
อืม เสียงเล่น
มาช่วยผมหน่อยดิมีตัวอยู่หน้าโพสต์เนี่ย
บอมเบอร์
โอ้รอบนี้เรากลัวทำไงดี
ไอ้ฮะเลยตุ๋ยมาบู
ใจเย็นครับใจเย็น รับตี้ไอหอก
จะไปหามึงกู
กูว่าเราไปหาจุดใหม่เล่นดีกว่า ตามกูมาเดี๋ยวกูแตก
เออแกงจริงๆไงล่ะ ไอ้ก็มันดังอ่ะ
ชึบ ไปสัตว์เดี๋ยวกูพาเดือด
น้องโผล่ลงมาดิ
อยู่ไหนกันครับ กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไอ้สัตว์กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
ตอนทำไป
คือว่ามัน แอนอยู่เกม อ๋อ ไม่ได้แต่ตั้ง ไม่ได้ไม่ได้ เอา
มาหาผมหน่อยดิผมอยู่หลังคาบ้าน ตรงเต็นท์น่ะ
เอาเงินยืมให้ เป็นตังค์เลย
อย่าเดินไปเดินมาไอ้เหี้ย มาว่ะมาว่ะ
ยัง
มาว่ะมาว่ะ เต็นท์ครับเต็นท์เต็นท์
แบบก็เลย
อยู่ในเต็นท์เลยครับเต็นท์แรกเลยใกล้บ้านเลยครับ ใช่ครับใช่ใช่ มีครับมี
จะอะไร
ผมเล่นไม่เป็นครับไม่ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ผมเพิ่งเล่นวอซีได้สามวันเอง
ได้เลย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 
ไม่ตี้ครับผมผมมากับเพื่อนครับ อย่าไปยืนบนหลังคาตรงนู้นสิเดี๋ยวหัวแตกหรอก
ได้
คนไปเดี๋ยวกูยิงแม่งเลยสัส
มาเน่เจ็บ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 
หัวลั่นไปดินาย เพื่อนนายแตกอ่ะทำไงดี ฮัลโหล เฮ้ยเหี้ยคนมาไอ้สัตว์ หลังมาหลังมาไอ้ควายเอ้ย อ้าวไปไหนมึงมาช่วยกูสิมันมาแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยมันอยู่หน้าประตูเฮ้ยมันเดินเข้ามาเลย โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรคมเลยมึง
ร่วงไป
กลเซิร์ฟนี้แม่งโคตรแรงอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรอะไรอะไรเอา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 อะไร
นายก็ร่วงไปดิ
อะไรอะไร
ไอ้สัตว์กูยิงไม่โดน กูรู้สึกว่ากูได้ยินเสียงคนว่ะ ไอสัตว์กูว่าคลิปนี้แม่งยาวแน่ เฮ้ยมึงได้ยินเสียงคนไหมไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงโปหรือเปล่าวะทำไมมึงยิงรัวจัง โอ้ยเหี้ยโปหรือเปล่าวะ